สวัสดีคุณผู้ชมในช่อง PK travel for you ทุกคนนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับจะพาทุกๆคนเนี่ยไปกินกาแฟโบราณโบราณกันดีกว่านะครับ ก็จะนั่งรถไฟไปกินนะ โอ้โห ไปกินกาแฟต้องนั่งรถไฟกันไปกินกันเลยทีเดียวเลยนี่
ทำไมถึงมากินร้านนี้ เพราะว่าความพิเศษของมันก็คือ
เออ
มันเป็นกาแฟพวงอะที่แบบเมื่อก่อน
เออ
เมื่อก่อนเขาจะเราจะเห็นกันแบบตามแบบภาคภาคเหนือตามวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรดอย
อ่า ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้พบเจอในกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับ
เออ
มันก็จะเป็นเอ่อการกินที่ทรงคุณค่าทรงเสน่ห์ล้ำลึกย้อนวัยอดีตอะไรประมาณนี้นะครับ เอาอันนี้ใช่ไหม
ใช่เป็ดย่าง
เป็ดย่างกล่องหนึ่งครับ ย่าง <laughs> ขอเป็ดด้วยป่ะ ไอคนนี้ครับเขาอยากกินเป็ด
มีมีอะไรบ้างอะคะ ถ้ามีใบยอกะหล่ำหัวละพา เอากะหล่ำสองอันเลยค่ะ
อ๋อ อร่อยไหมครับ อร่อยรสเด็ด
เธอถามใคร เธอถามคนขาย
<laughs>
ตลาดที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ เปิดทุกวันจ้ะ
อ๋อไปไปไปห่อหมกโอ้นี่มาจากลำพญาเลยนะ
เหมือนเราเคยกินห่อละยี่สิบห้าวะ
ไม่รู้ลำพญาเราเคยกินปะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมเออหรือว่าหนูเคยมาซื้อกิน
ใช่ไหม เอาเหรอโอ้
ขอบคุณค่ะ ใช่เราเคยมาซื้อกิน
จำไม่ได้เลย น้ำใช่ไหม เอาเส้นหมี่ไก่น้ำครับ อืม
ที่เนี่ยของอร่อยทุกอย่าง
ตอนนี้เราสองคนก็หาอะไรกินที่ศาลายาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเอ่อรอรถไฟนั่นเองรถไฟมันจะมาตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งก็เอ่อ วันนี้เราตั้งใจจะไปกินช่วงบ่ายๆครับไม่ได้ช่วงเช้าก็เลยหาอะไรกินที่ศาลายาของกินเยอะแยะนะครับศาลายาทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย เราสองคนเนี่ยตั้งใจ <laughs> อยากกินเป็ดด้วย <laughs> ก็เลยซื้อเป็ดย่างมานะครับเพราะว่าไป ตลาดน้ำดอนหวายรอบก่อนเนี่ยเราไม่ได้กินเป็ดกันนะครับเพราะว่าที่ดอนหวาย
มันแพง
มันแพงที่นี่จะถูกกว่าตั้งสี่สิบบาทนะครับ
ใช่
ใช่สี่สิบบาทเออ
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันใช่
แล้วที่นี่เป็ดไม่แห้งด้วยนะ
เออ
เราชอบกินแบบไม่แห้งไม่แห้งฉ่ำๆหน่อย
โอ้ยแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับอร่อยมากนะเจ้านี้นะน้ำซุปเขาจะหวานหวานนิดนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบหวานก็อาจจะไม่โดนแต่ผมเป็นคนที่กินได้หมดครับเออขอให้ไม่เค็มมากก็พอแล้วก็
ใช่
น้องผักบุ้งนี่ล่อไปสองอย่างเลยครับมีโกยซี่หมี่ด้วยแล้วก็ในตลาดศาลายานะครับมันมีของกินเยอะแยะนะทุกคนแต่ว่าเราไม่อาจจะถ่ายทำได้นะครับเพราะว่าเกรงใจแม่ค้าเขาก็จะขายของนะไปทองไปถ่ายแล้ว เราโดนด่ามาก็ไม่คุ้มกันนะครับ <laughs> สุไหโกลก
สุไหงไง
<laughs> สุไหงโกลกเหรอ เออ
สวย
สุไห สุไหโกลกกรุงเทพอภิวัตรเราเคยไปปะเราไม่เคยไปนะ
เคยไปโอ้ยมันอยู่ใต้สุด
เหรอมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ระเบิด
ฮะ
ถ้าพูดถึงปุ๊บกูก็รู้สึกจะระเบิดอะ
อ๋อ อ๋อเขาเรียกว่าเป็นด่วนพิเศษด้วยนะ
ก่อการร้าย อืม
แล้วก็ปาดังเซ
ปาดาเบซา
ปาดังเบซา
อันนี้ไปไปนี่ได้นี่มาเลเซียได้ปะ
ปาดังเบซาด่วนพิเศษเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีประจวบธนบุรีน้ำตกธนบุรีตรงนี้ก็จะเป็นเส้นใต้นะครับกับเส้นตะวันตกนะใครชอบเที่ยวก็สามารถที่จะมาขึ้นตรง
นี่นำเที่ยวนำเที่ยว
ศาลายาได้เลย
นี่นำ
อ่าแล้วก็จะมีนำเที่ยวอันนี้นำเที่ยวก็จะมีเสาร์อาทิตย์น้ำตกไทรโยคน้อยหัวลำโพง สวนสวนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพง
เฮ้ยแล้วก็มีธรรมดาด้วยนะเฮ้ยมันสุดทางที่สวนสนว่า เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่ใช่นี่เหรอหัวหินเหรอ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขยายเป็นสวนสนเหรอ
มัน มันมันเป็นรถไอ้นี่
เมื่อก่อนเป็นหัวหิน
รถธรรมดาเหรอ
เออ
เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีสวนสนด้วย
เดี๋ยวนี้ไปสวนสนแล้ว
อ๋อสวนสนมันเปิดใหม่ปะ
เออไม่รู้อ่ะก็เป็นสถานีใหม่เออ
สถานีใหม่ปะ เออนี่ไงใครจะไปสวนสนปฏิพัฒน์นะครับมัน
จำได้ว่าสองหกหนึ่งกับสองหกสองมันสุดทางที่หัวหิน
เหรอ
เออก็เราเคยขึ้นอยู่อ่ะ
แล้วแล้วก็จะมีรอบบ่ายโมงครึ่งเอ้ยบ่ายบ่ายบ่ายสองครึ่ง
ไปสองครึ่ง
แล้วก็หกโมงเย็น
อืมเนี่ยเนี่ยจริงเขาขยายเส้นทางนะพี่โตน
อ๋อมีรอบเดียวบ่ายสองครึ่ง ก็ใหญ่เส้นทางแน่เลยใช่
ขยายเส้นทาง
เดี๋ยวนี้มีสวนสวนปฏิพัฒน์นะใครไปนะเริ่มต้นจากหัวลำโพงนะครับขบวนสองหกสองนะธรรมดา นี่ครับธรรมดา เออเจ๋งมากเลยอ่ะน่าน่าน่าลองนะแต่ว่ามันมามาตอนบ่ายสองครึ่งนะไปถึงเย็นเลย
แล้วมันก็มีรอบเช้าอ่ะ
อันนี้จะเป็นรถเอ่อชานเมืองนะครับเป็นรถพิเศษชานเมือง
เขาเรียกเขาเรียกว่ารถ feeder
รถ feeder เป็นขบวนสั้นๆทุกคน
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณ ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าใน
อืม แดดดีมากเลยทุกคนเลย อืม
เฮ้ย
โอ๊ย จะไม่ทันแล้วไม่ทันจะกินเดี๋ยวตาบอด
เพื่ออะไรวะ อยากกินอยากกิน
อ๋อถึงแล้วทุกคน เนี่ยครับ
เร็ว
พอลงรถพอลงรถไฟมาแล้วทุกคนนะก็อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเราเลยครับ
ๆมันมีติ่มซำด้วยอ่ะ
เออมีติ่มซำด้วยมีกาแฟโบราณ นี่ อ่าให้ดูข้างหลังกันนิดนึงครับนี่คือสถานีชุมทางตลิ่งชันนะทุกคนก็สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้าตัวเมืองได้เลยนะไปดอนมงดอนเมืองไปชุมทางบางซื่ออะไรได้เลย
มาโกปีสั่งชาชาเย็นตามมือ
เหรอ
โกโก้เย็นตามมือ
นี่ครับสถานีโกปีสถานีโกปีนะครับ
ฮะเก่าไหมฮะเก่าไหม
เออเอามา
ฮะเก่าหนึ่ง
เออ
เต็มที่อุ้ยตายแล้ว
กาแฟพวงฮะเก๋า
จีบกุ้งมะ จีบกุ้งจีบหมูปะ
อ่ะเอาลองดู
จีบหมูหนึ่ง
อืม
จีบกุ้งหนึ่งกินให้หมดนะตอนนี้ยังอิ่มอยู่นะ
อืม อืม
ฉันน่ะกินมาสองจานแล้ว
ตัดกำลังไว้ทำไมเออ
เอาอย่างละหนึ่งส่วนของฉันฉันขอน้ำหน่อยนะ
เอาน้ำอะไรอ่ะ
ฉันจะเอาชาไทยเย็น
อืมแล้วก็จะมีเฟอเนื้อนี่ครับ
ชาไทยเย็นชาไทยเย็นอยู่ไหนหรอ
เฟอเนื้อ
ชาไทยเย็นชาไทยเย็นชาไทยเย็น
บั้นหมี่เส้นหมี่หมูย่าง
ชาไทยเย็น
อ๋อเส้นหมี่หมูย่างครับแล้วก็มีพิซซ่าเวียดนามปอเปี๊ยะยวนปอเปี๊ยะยวนทอด
โอ้ อุ้ยปอเปี๊ยะยวนน่ากิน
แหนมเนืองก๋วยจั๊บยวนไข่กระทะอือ
อุ้ยเขาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเหรอ
นี่อะไรหมูยอทอดยำหมูยอผัดหมี่เวียดนามกุ้งพันอ้อยกุ้งกระเบื้องข้าวผัดเวียดนามแล้วก็ท็อปปิ้งนี่ครับข้าวสวยไข่ลวกไข่ดาวไข่เจียวกุนเชียงหมูยอหมูสับก็จะมีน้ำ
อืมอันนี้ไปดูดิอันนี้น่ากินมากเลย
อืมไหนดูซินี้
เอาแค่นี้ก่อนนะ
เออลองอันนี้คือหน้าตาเมนูของเขาครับก็เป็นสไตล์เวียดนามครับไข่กระทะอ่าแล้วก็เป็นเป็นเซตอย่างนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นกาแฟพวงที่เราตั้งใจจะมาตั้งใจมากินครับอืมตั้งใจมากินแล้วมีข้าวผัดด้วยนะข้าวเอ๊ยไม่ใช่ข้าวเช้าไข่ข้นไข่คนนะครับแล้วก็อาหารเช้าไข่ดาวมีอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับกาแฟเย็นโอวัลตินโอวัลตินภูเขาไฟนมสดเย็นชาไทยเย็นชาดำเย็นชามะนาวโอ้แล้วก็เป็นเครื่องดื่มร้อนครับกาแฟร้อนชาเขียวร้อนโอวัลตินร้อนนมสดร้อนนะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อาหารจานเดียวก็มีสปาเกตตี้
เมื่อกี้ไปเห็นบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่อ่ะชีสเค้กอ่ะ
เหรอมีชีสเค้กด้วยเหรอ
เออโคตรน่ากินเลยอ่ะ
เออ แล้วก็มีนี่ด้วยขนมปังนึ่งนะครับสังขยาใบเตยแล้วก็ขนมปังปิ้งนี่ครับยี่สิบยี่สิบสามสิบนะครับราคาโอเคเลยทุกคนราคาสุดยอดเลยราคารับได้นะแล้วก็
ไม่แพง
ตรงนี้ครับที่เขาจะ เป็นเซตแบบนี้ครับ เขาจะไปกินกันตรงตรงข้างในนี้ครับนี่นี่มันจะเป็นทางเดินขึ้นไปทุกคน เป็นเดินขึ้นไปตรงนี้ครับแล้วก็จะไปกินด้านนอกได้ต้องเป็นช่วงเช้านะเพราะตอนนี้มันจะเป็นช่วงบ่ายโคตรร้อนอ่ะกี่โมง
เปิดเจ็ดโมง
อ่ะ เจ็ดโมงถึงบ่ายสองเหรอ
จริงๆเขาปิดตั้งเจ็ดอืมเขาปิดหนึ่งทุ่มนะ
ห้าโมงอ๋อปิดหนึ่งทุ่มเหรอนี่ไงครับปิดหนึ่งทุ่มทุกคน
แต่ถ้าเป็นเซตอาหารเช้าจะเจ็ดโมงถึงบ่ายสอง
อ๋อเซตอาหารเช้าถึงบ่ายถึงแค่บ่ายสอง พาทุกๆคนมาดู เอ่อ ด้านบนนะครับที่ไม่ใช่โซนห้องแอร์ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซน outdoor นะครับที่ ช่วงเช้าๆหลายๆคนนะครับหลายๆท่านจะมารับประทานกันมุมนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยมุมนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ เขาก็จะ รับประทานอาหารเช้าแล้วก็จะ มองรถไฟไปด้วยนะครับเวลารถไฟมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยทุกคนนี่นี่ มีที่นั่งรับรองเยอะเลยนะ แล้วก็ บรรยากาศดีครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็ ห้องแอร์จะดีที่สุดครับโอเคเลยนะทุกคน บรรยากาศดีนะครับเนี่ยนั่งสบายๆชิลๆเลยนะ มองรถไฟไปได้ด้วยรถไฟก็เข้าตัวเมืองนะครับถ้าใครจะ อืมไปเที่ยวในตัวเมืองไปเที่ยวโซนดอนเมืองอะไรพวกนี้ครับก็ รถไฟสายสีแดงได้เลยครับต่อรวดเดียวง่ายเดี๋ยวนี้ การเชื่อมต่อมันง่ายหมดละ มาดูตรงป้ายเขาหน่อยครับนี่ครับ King Coffee ตรงบริเวณ outdoor นะช่วงเช้า ผมคิดว่าคนเยอะนะครับชอบมานั่งกินกัน แต่ช่วงนี้ก็ห้องแอร์จะดีที่สุดครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินห้องแอร์กัน
ฟิตแน่กินไข่ลวก โอ้โห คุณกรณ์โดบไข่ เลอมันต้องเลอมันต้องเลอดังๆเอาไว้ลั่นห้อง
อืม
ไง มากิน
แล้วก็ ชาตาม
นี่พี่กันต้องกินกาแฟด้วย
อ๋อ
กินกาแฟแล้วชาตบท้าย
อันนี้มันจะ
กาแฟดำ
เอา
ร้อน
<clears throat> ขม
ขมปีเลยเหรอ
ขมขมอันนี้ต้องใส่น้ำตาลนะทุกคนต้อง
เขาไม่มีน้ำตาล
ไม่มี
ไม่มีเขาเป็นกาแฟแบบโบราณไง
เขาเออก็ไม่เป็นโบราณมันก็จะขมๆหน่อย
อืม เหมือนกินแบบแนวแบบอเมริกาโน่
อืมประมาณนั้น
แต่เป็นอเมริกาโน่โบราณ
อันนี้อร่อยมาก
ไม่แพงด้วยนะ
อืม
ถ้าเป็นไข่ลวกเปล่าๆแล้วอันเนี้ย สิบห้าบาทเอง
เอออันนี้อร่อย
อ้าวเวรกรรม ลวก
อืมเหนียว
ตอนแรกมันก็ไม่เหนียวหรอกทิ้งช่วงเอาไว้จนเหนียว
อืมทิ้งช่วงไว้เหนียว
มันขนมปังเนยเหรอมีน้ำตาลมั้ย
อืม ไม่มี
ไม่กินแล้ว
มันเอาไว้จิ้มจุ่ม โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอนั่งรถไฟกลับบ้านก่อนนะครับและนี่ก็คือการพาทุกคนนะครับมาเที่ยวสถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับมันก็จะมีร้านอาหารน่ารักน่ารักนะครับเล็กๆเอาไว้กินเป็นอาหารเช้าเป็น อาหารกลางวันเป็น แนวกาแฟ ติ่มซำเล็กๆนะครับที่อยู่ข้างสถานีชุมทางตลิ่งชันใครสนใจก็ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองนะครับก็แวะกินกันก่อนก็ได้นะครับวันนี้ก็พาทุกคนมานั่งกินอร่อยมากครับทุกคนกาแฟเขาก็อร่อยอยู่นะคลิปหน้าเราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ